จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันทะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมะหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะระวิสะเม ยังคะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี มื้อนี้มื้อสันวันดี วันดิถีอมุตตโส จตุโลกอาจองค์หลวง ทั้งปวงบรมเจ้าฟ้า เตโชกากว่าผีทั้งหลาย จึงยังย้ายพระพรและขวงคุ้ม จงลงมากุ้มฝูงคนทั้งหลาย ให้หายกังวลและเดือดร้อน สัพพะโพยพยาธิคอนหายไป ทั้งภายในและภายนอก พัดเขตไว้กว่าแสน พระวรละแว่นวิเศษ จบเพชรพร้อมอาคม บ่ล้มบ่ผิดจงประสิทธิ์ พระพรอันนี้ใส่หัวแห่งข้า เจ้าฟ้าขวงสวรรค์ ให้ข้านี้เป็นขุนเฮียกขวัญ มาไต่เต้า เข้ามาอยู่เทียมตัว ทั้งขวัญหูและขวัญแก้ม ขวัญปากแง้มเจรจา ขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นบ่าไหล่ละไมพร้อมและขวัญหู ขวัญดังดูดมกลิ่นหนักนินพร้อมขวัญหัวใจ ขวัญภายในและภายนอก ขวัญขอกและขวัญแขน ขวัญเอวบางกลมกิ้ว ขวัญท้องหิวหาวนม ขวัญผู้ผมดำดูอาจ ข้อยจักเชิญทั้งท้าวยอดฟ้ามาซอยเฮียกขวัญ ขวัญเจ้าไปอยู่ในดงก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปกดทรงอยู่ป่าก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปไกลสุดเขตประเทศเมืองผีก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าหนีไปเกิดดอมแม่ไม้ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเอากำเนิดที่ทางไกลก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญหูไต่ทางบนอนละหนหูเที่ยว ขวัญหูเหนียวชายหญิงก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปหูแล่นเล่นดอมผีก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญไปเล่นคีรีและโป่งซาง ขวัญเจ้าไปกล่าวอ้างนำเงือกนำงู ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นำผีป่าช้า ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เจ้าบ่มาเพิ่นสิซอกหาเจ้าได้ เจ้าบ่มาเทวดาสินำไล่เจ้าแล้ว เจ้าบ่มาบ่วงขาดแคล้วท่านสิเหนี่ยวขวัญเจ้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เรียกขวัญพร้อมกัน มาเด้อขวัญเอ้ย